สวัสดีครับผมวันนี้จอนนี่ก็จะมาแจกสูตรชงน้ำนะครับผม สำหรับทำขายนะครับทุกคน เป็น คาปูชิโน่นะครับผม อันดับแรกเราก็ใส่ผงคาปูชิโน่ลงไปนะครับผม สามช้อนครึ่งนะครับผม วันนี้ลูกค้าขอแบบเข้มๆนะครับผม ผงคาปูชิโน่ จากนั้นจากนั้นตามด้วยครีมเทียมนะครับผมสองช้อนชานะครับ ตามด้วยน้ำตาล ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับผม ผงใช้ผงเป็น ของติ่งฟงนะครับผม น้ำร้อน หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะครับผม จากนั้นก็ตามด้วยนมข้นหวานสามช้อนชานะครับทุกคน ตามด้วยนมจืดยี่สิบมิลลิลิตร นะครับผม เพื่อเพิ่มความมันนะครับทุกคน ชงๆให้เข้ากันครับทุกคน อ่าเรียบร้อยครับ จากนี้จะเป็นผงตัวนี้นะครับผม ติ่งฟงตัวนี้นะครับ คาปูชิโน่เข้มข้นนะครับตัวนี้ จากนั้นเราก็ตักน้ำแข็งมาใส่แก้วได้เลยครับผม เทใส่แก้วได้เลยครับทุกคน สำหรับแก้วยี่สิบสองออนซ์นะครับผม โรยด้วยนมสด เอ็กต้านะครับ จากนั้นก็ปิดฝาเสียบหลอดครับผม พร้อมเสิร์ฟครับ คาปูชิโน่ เสร็จเรียบร้อยครับทุกคน